รู้หรือไม่ดอกอาซาเลียคือดอกไม้อะไร ดอกอาซาเลีย หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ ดอกกุหลาบพันปี มีถิ่นกำเนิดกระจายอยู่ทั่วเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ ด้วยความงามของรูปทรงดอก และสีสันที่สดใสทำให้ดอกอาซาเลียได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในฐานะไม้ประดับที่สามารถสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับสวน และอาคารบ้านเรือนได้ครับ ดอกอาซาเลียจัดเป็นไม้พุ่ม มีทั้งชนิดผลัดใบและไม่ผลัดใบ ลำต้นมีความสูงตั้งแต่ 0.5 ถึง 2 เมตร แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มแน่น ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่หรือรูปรี มีสีเขียวเข้ม โดยจุดเด่นของดอกอาซาเลียคือ ดอกที่ออกเป็นช่อสะพรั่งตามปลายกิ่ง มีหลากหลายสีสัน ตั้งแต่สีขาว ชมพู แดง ม่วง ไปจนถึงสีส้มหรือสีเหลือง อีกทั้งยังมีพันธุ์ที่มีสองสีในดอกเดียวกัน กลีบดอกมีทั้งแบบชั้นเดียว และแบบซ้อนกันสวยงามคล้ายดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อกุหลาบพันปีในภาษาไทยครับ ในประเทศไทยอาซาเลียมักจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่อากาศเย็น เช่น บนดอยทางภาคเหนือ โดยทั่วไปแล้วอาซาเลียชอบแสงแดดรำไร ดินที่มีการระบายน้ำได้ดี และมีความเป็นกรดเล็กน้อย และต้องการความชื้นสม่ำเสมอแต่ไม่แฉะครับ ด้วยความงดงามนี้เอง ดอกอาซาเลียจึงไม่ได้เป็นเพียงไม้ประดับที่สร้างความสวยงาม แต่ยังเป็นดอกไม้ที่สามารถสื่อสารความรู้สึกดีๆ ให้แก่ผู้รับได้อย่างดีด้วยครับ